ตีซีเรียด้วยนะคะหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาก็เลยยิ่งทำให้นักลงทุนมีความกังวล
ค่ะ
ราคาทองคำเลยปรับตัวขึ้นค่อนข้างรุนแรงเมื่อคืนนี้ค่ะ
ค่ะ ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยตอนนี้เสียงในสภาคองเกรสนะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีบางท่านที่เริ่มสนับสนุนละให้โอบามาเนี่ยปฏิบัติ
ค่ะ
อืม
การกับซีเรีย ทีนี้แนวโน้มของทองเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีปฏิบัติการจริง เพราะว่า
ค่ะ
วันที่ 9 แล้วนะคะ
ค่ะ
คุณมนคิดว่าทองมันจะไปได้แค่ไหน
คือถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงอะนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำมันจะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสินทรัพย์ตัวแรกที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะซึ่งตอนนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าน้ำมันเนี่ยอาจจะได้เห็นประมาณ150เลยด้วยซ้ำ
จะขึ้นค่ะ โอ้
นะคะ
ตัว WTI นะคะ
ส่วน ใช่ค่ะก็คือ
นิวไฮ
New High ใช่
อย่างถ้าน้ำมันปรับขึ้นไปได้สูงขนาดนั้นเนี่ยตัวราคาทองคำเองก็มีโอกาสคืออาจจะได้เห็นสักประมาณ
ค่ะ
1,500 ขึ้นไปนะคะ
ถ้าโจมตี
ถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่ามองว่าเหตุการณ์ในรอบนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นจริงก็จะมีมันก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ไม่ใช่เป็นแค่ในเรื่องของซีเรียอย่างเดียว
ค่ะ
ก็จะมีในฝั่งของสหรัฐเองแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่สนับสนุนของทางซีเรียด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้คุณมน แนะนำนักลงทุนยังไงในช่วงนี้ดีเพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมคะว่าเราบอกว่าโอเคตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในทิศทางขาขึ้นแต่ปรากฏว่ามีการขายทำกำไรชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลงมาแล้วก็เมื่อคืนนี้เพิ่งขึ้นไปใหม่
ขึ้นไปอีก
ค่ะ
นะคะ
คือมองว่าข่าวตอนนี้เองการลงทุนในทองคำเองอาจจะมีการเล่นข่าวด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าสาเหตุที่ลงมาในช่วงวันจันทร์เนี่ยก็คือหลังจากที่มีข่าวว่าทางอังกฤษคือขอถอนตัวค่ะพอขอถอนตัวในเรื่องของการโจมตีซีเรียเนี่ยค่ะก็เลยทำให้นักลงทุนมองว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าพอถึงเข้าสภาคองเกรสเองอาจจะไม่ผ่านค่ะก็เลยทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงเหมือนคลายความกังวลด้วยนะคะและล่าสุดเองเมื่อคืนนี้พอมีข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาเลยทำให้ตัวราคาทองปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่งดังนั้นจากนี้จนถึงวันจันทร์ที่จะถึงก็คือ
ค่ะ อ๋อค่ะ จะไม่ผ่าน ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
อยากแนะนำให้ติดตามข่าวในเรื่องของซีเรียอย่างใกล้ชิดแต่
ติดตามข่าวก่อน
ค่ะ
สุดท้ายนะคะถึงแม้ว่าถ้าจะไม่มีการโจมตีเราก็ยังมองว่าตัวราคาทองคำยังมีโอกาสในการย่อตัวแต่ค่อนข้างจำกัด
ค่ะ ค่ะ
คือลงมายังไงก็ไม่น่าต่ำกว่าที่แนวประมาณ 1,350 เหรียญ
ค่ะ
ค่ะทีนี้มันมีปัจจัยอื่นๆด้วยที่นอกเหนือจากซีเรียนะคะที่คุณมนเตรียมสไลด์มาวันนี้เป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
อินเดีย
อินเดีย
ใช่ค่ะก็คือ
นะคะเป็นประเทศที่ สะสมทองหรือซื้อทองค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเรามีทำเทียบมาให้ดูพอถ้าเราตัดทางเรื่องของซีเรียออกไปเราก็จะมาดูในแง่ของ
ค่ะ
demand นะคะ pure demand ความต้องการของทองคำในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คืออย่างในสัปดาห์นี้เองก่อนที่จะไปอินเดียนะคะเราก็จะมาดูว่ามีข่าวอะไรบ้างที่ต้องติดตาม
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าข่าวหลักๆจะไปอยู่ในช่วงวันพรุ่งนี้กับวันศุกร์ค่ะก็คือ2วันนี้ก็จะมีทั้งตัวเลขของ
พฤหัสพรุ่งนี้
ใช่
ตลาดแรงงานก็คือตัวเลขการจ้างงาน
ค่ะ
ค่ะ
ภาคเอกชน ADP นะคะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรแล้วก็อัตราการว่างงานก็จะ
อืม
วันศุกร์
เป็น3 ตัวเลขหลักซึ่งตัวเลขพวกนี้เราคาดว่าน่าจะออกมาค่อนข้างดีอาจจะกดดันทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อยค่ะแต่ถ้าเกิดเทียบระหว่าง2ข่าวข่าวซีเรียกับข่าวตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้ข่าวซีเรียตอนนี้น่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แรงกว่า
จะมาแรงกว่าค่ะ
มีน้ำหนักมากกว่า
ค่ะ
ดังนั้นก็คือยังต้องติดตามข่าวซีเรียใกล้ชิดค่ะ
ค่ะทีนี้มาสไลด์ต่อไปเป็นเรื่องของอินเดียทำไมเราถึง
ค่ะ อินเดีย
ค่ะ
ให้น้ำหนักของอินเดียคะ
อย่างคือที่พยายามจะบอกว่าอย่างถึงแม้ว่าถ้าสถานการณ์ในซีเรีย ไม่มีปัญหาอะไรคลี่คลายไปนะคะ การย่อตัวของทองคำลงมายังไงเนี่ยคือเรามองว่าน่าจะลงไม่มากนักเพราะว่า
อืม
โดยรวมตอนนี้แรงซื้อฝั่งความต้องการของทองคำเนี่ย physical demand ค่อนข้างมาก
ค่ะ
อย่างสไลด์เนี่ยเขาเขียนเลยว่า อินเดียกับเมืองจีนนะ
ใช่ค่ะ
จีน
คะสองที่ก็จะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยพอเทียบเห็น 2 แท่งหลังสุดใช่ไหมคะก็คือว่าเป็นของประเทศอินเดียกับจีนจะเห็นได้ว่าปริมาณการความต้องการเนี่ยถือว่า
ค่ะ คู่คี่กันเหมือนกันนะคะ
มากค่ะสองประเทศนี้มากถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆเลยนะคะประเทศไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูเยอะแต่พอมาดู
อืม โอ้โห
เทียบกับกราฟ
ค่ะ
เทียบไม่ติด
นี้
ใช่
เลย
ไม่ได้เลย
ค่ะก็คือจะห่างกันค่อนข้างมากแล้วจะเห็น
ค่ะ
ค่ะ
ได้ว่าและกราฟที่สูงขนาดนี้เนี่ยค่ะกราฟสีน้ำเงินก็จะเป็นกราฟความต้องการในการ
อืม
จิวเวลรี่
ไปผลิตจิวเวลรี่
อืม
ส่วนสีเหลืองเนี่ยก็ยังเป็นในการซื้อ
อ๋อ
ทองคำแท่งอะไรพวกนี้
ทองคำแท่งในเหรียญค่ะสองอัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่า demand เนี่ยมันเป็น pure demand จริงๆก็คือ
อืมที่บ้านเราไม่มีนะคะสีน้ำเงินเนี่ยไม่เห็นเลย
ค่ะ ใช่บ้านเราเนี่ยสีน้ำเงินค่อนข้างน้อยเพราะว่าเป็นแบบนี้มาได้หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะบ้านเราเพราะว่าในกลุ่มของจิวเวลรี่เองเนี่ยพอเดี๋ยวนี้ต้นทุนการผลิตของอินเดียถูกกว่าเพราะอย่างอินเดียเองเป็นแหล่งของเพชรด้วยนะคะ
น้อยมาก ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออย่างเมื่อก่อนบ้านเราจะต้องซื้อเพชรอินเดียมาแล้วมาผลิตในเมืองไทยแล้วก็ส่งออกแต่กลายเป็นว่าตอนนี้อินเดียเริ่มผลิตเองได้เขาก็จะมีต้นทุนในเรื่องของเพชรที่ถูกกว่าเรา
อืม
ค่ะ
แล้วก็ค่าแรงที่ถูกกว่าเราก็เลยทำให้เวลาที่ส่งออกไปก็จะได้ราคาที่ค่อนข้างดีกว่าบ้านเราค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะทีนี้เห็นบอกว่ามีเรื่องมาตรการควบคุม
ค่ะ
ค่ะ
การนำเข้าทองคำของอินเดีย
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอมีมาตรการนี้ยังไงล่ะคะจะมีผลต่อราคาทองใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ ค่ะ
จากเคยเป็นผู้นำเข้าเยอะๆแต่มาควบคุมกันแบบนี้มีผล
ค่ะ แต่ก็ยังถือว่าปริมาณก็ยัง
ก็
ก็ยัง
สูงขึ้น
ยังนำเข้า
สูงอยู่
อยู่ดีนะคะ
อยู่
ใช่ไหมคะ
ถึงแม้ว่าจะมีการปรับเพิ่มในช่วงที่ผ่านมาปีนี้ปรับเพิ่มขึ้นมาทั้งหมด3ครั้งแต่ล่าสุดเองเนี่ยค่ะปลายสิงหาคมที่ผ่านมาเพิ่งมีการปรับลดนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเริ่มจะปรับลดลงมาอาจจะทำให้เห็นได้ว่าการที่ใช้มาตรการนี้
อืม
ทางรัฐบาลเองตอนแรกอาจจะมองว่าอาจจะทำให้ช่วยชะลอการนำเข้าแต่จริงๆแล้วพอมันเป็น
ค่ะ
real demand เนี่ยค่ะแล้วมันยังมีในเรื่องของตอนนี้เองของทางอินเดียมันก็จะมีในเรื่องของการ
อ่า
smuggle ด้วยก็คือ เริ่มมีการลดภาษีละก็คือเริ่มเห็นสัญญาณว่ามาตรการใช้ไม่ได้แล้วพอเรามาดูว่าเล่าทำไมในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้จะมีการปรับเพิ่มภาษีแต่ว่าทำไมคนอินเดียถึงยังซื้อเราก็มาดูกราฟต่อไปนะคะจะเห็นได้ว่ายิ่งช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าค่าเงินรูปีอ่อนค่ามากที่เราคุยกันว่ารูปีอ่อนรูปีอ่อน
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมใช่
ค่ะ
ค่ะ
กลายเป็นว่าผลตอบแทนของการซื้อทองคำในรูปรูปีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนนะคะอยู่ที่ประมาณ 49% ถ้าเทียบกับ
ค่ะ
อืม
ถ้าซื้อเป็นทองคำเป็นค่าเงิน US ดอลลาร์ก็คือให้
ค่ะ 12%
โอ้
ผลตอบแทนอยู่แค่ประมาณ 12% จะเห็นได้ว่า
ได้ผลดี
ถ้ายิ่งค่าเงินรูปีอ่อนค่าขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
ผลตอบแทนก็ได้มากขึ้น
คนที่ซื้อทองใช่ค่ะ ก็เหมือนอย่างเราเองอย่างสมมติว่าถ้ายิ่งค่าเงินบาทเราอ่อนค่ามากขึ้นเท่าไหร่ราคาทองในประเทศก็ยิ่งปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ เหมือนวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ชัดเจนนี่บาทอ่อนมาก
ทีนี้
ค่ะ
เออ
กลยุทธ์คุณมนต์คะ
ค่ะ
ค่ะ
กลยุทธ์ในระยะสั้นนี้เนี่ยเราจะทำยังไงดีเราต้องรอทั้งเรื่องของซีเรียเองนะคะถึงแม้เราจะได้รับทราบเรื่องของอินเดียไปแล้วว่ายังไงเนี่ยความต้องการก็ยังมีอยู่แต่ว่าซีเรียเราต้องไปรอวันที่9เลยหรือเปล่าหรือช่วงนี้ระยะสั้นเราทำยังไงได้บ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือในช่วงสั้นๆช่วงนี้คือยังแนะนำว่าถ้าจะเข้ามาลงทุนต้องลงทุนระยะสั้นมากนะคะเพราะว่าข่าวตัวนี้ที่เป็นข่าวใหญ่ก็จะเป็นข่าวของทางซีเรียแล้วก็ประกอบกับในเรื่องของค่าเงินบาทที่เรามองว่า
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
โอกาสในการอ่อนค่ายังให้น้ำหนักค่อนข้างมากกว่านะคะดังนั้นเองเราก็ยังแนะนำว่ายังจะเป็นกลยุทธ์ของการถ้าเห็นราคาทองย่อลง ยังแนะนำให้สะสมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยที่ในระยะสั้นตอนนี้กรอบจะอยู่ระหว่าง 1,380 จนถึง
อือฮึ
1,430 เหรียญซึ่งตอนนี้เองก็คือเมื่อคืนนี้ขึ้นไปจนถึงระดับประมาณสัก
อืม
1,410 กว่าเหรียญได้นะคะจนถึงเช้าวันนี้
อ๋อ อีกไม่
ค่ะ
เยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าทะลุขึ้นไปได้นี่ไปได้ต่อเลย
ค่ะถ้าทะลุ
นะคะ
1,430 แนวต่อไปก็จะขึ้นไปจนถึงประมาณ
ค่ะ
1,480 จนถึง 1,500 เหรียญ
อืมซึ่งก็เป็นแนวโน้มการลงทุนระยะยาวด้วยไหมคะสำหรับกรอบที่ไปถึง
ค่ะ ค่ะ ได้พอเป็นระยะกลางเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่ากรอบของระยะกลางที่เราให้ไว้เนี่ยถ้าดูตามรูปเนี่ยค่ะเราจะแบ่งเป็น2ช่วงตอนนี้ราคาทองอยู่ช่วงบนอยู่ระหว่าง
ค่ะ อืม
1,340 จนถึง
อืม
1,480 ค่ะก็
อือฮึ
ค่ะ
คือถึงอย่างที่มนบอกตอนต้นก็คือว่าถึงถ้ามองว่าไม่มีสถานการณ์ในซีเรีย
ค่ะ
ย่อลงมายังไงก็ไม่น่าต่ำกว่าที่ระดับประมาณ 1,350 เนี่ยค่ะก็คือใกล้ๆกัน
1,300 ค่ะ
1,350 1,340 ค่ะ
ค่ะ แล้วเงินบาทล่ะคุณมนต์คะจะมาช่วยผลักดันราคาเราแค่ไหนคะ
ค่ะเงินบาทก็คือถ้ายิ่งอ่อนค่าขึ้น
ถ้าดูแล้ว อือฮึ
ก็จะยิ่งส่งผลทำให้ราคาทองคำในประเทศปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างช่วงนี้พอนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนใน
ค่ะ
Gold Future อาจจะลงทุนลำบากเพราะว่าบางที
อืม
การที่ลงทุนใน Gold Future คือต้องการลงทุนระยะสั้นมากๆบางทีต้องการจะจับกระแสมาว่าช่วงนี้อาจจะมีจังหวะในการย่อแต่พอเรากะจะมาเก็งกำไรจากทองคำที่ย่อประมาณ10จนถึง20เหรียญเท่านั้นแต่พอมาเจอในเรื่องของค่าเงินบาท
ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ที่อ่อนค่าขึ้นมามากก็อาจจะลำบากดังนั้นเองกลยุทธ์ถ้าเป็นการลงทุนใน Gold Future การเปิดสถานะ long position ก็ยังปลอดภัยกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการลงทุนระยะสั้นค่ะ
อือฮึ ต้องดูเรื่องของการ cut loss ด้วยไหมคะสำหรับ Gold Futures
ค่ะ cut loss ก็ยังถือว่าสำคัญค่ะแต่ว่าตัว cut loss เอง level ที่ดูเนี่ยส่วนมากก็จะดูเป็นราคา spot ต่างประเทศค่ะหรือเราอาจจะลองดูเลยว่า
อืม
หลักการ cut loss ที่ดีเนี่ยคืออยากจะแนะนำนักลงทุนนะคะว่าอย่างสมมติถ้านักลงทุนตั้งใจไว้ว่าการเข้ามาซื้อทองคำเก็งกำไรในรอบนี้เราอยากจะกำไรเท่าไหร่
อือฮึ
อย่างสมมติว่าเรามองว่าซื้อรอบนี้เนี่ยเราเป็นนักลงทุนระยะสั้นเราอยากจะกำไร 30,000 บาทดังนั้นจุด cut loss เนี่ยควรจะไม่เกิน 15,000 คืออย่างน้อยควรจะไม่เกินครึ่งหนึ่งของ
อืม
ค่ะ
รอบที่เรากะว่าจะกำไรเพราะคนส่วนมากเนี่ยกะจะกำไร
ค่ะ
30,000 แต่เรา cut loss 100,000
อือฮึ
เออ
ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเสียหาย1ครั้งต้องทำกำไรกลับคืนมาถึง4ครั้งค่ะ
ค่ะความรู้ตรงนี้นี่เราถามเจ้าหน้าที่
อืม
marketing ได้ไหมคะ
ค่ะก็สามารถทำได้ก็คือสามารถถาม marketing ได้แต่ว่าแต่ละท่านเองเขาก็จะให้คำแนะนำซึ่งก็ต้องรับอยู่กับขึ้นอยู่กับนักลงทุนด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยถนัดกลยุทธ์การลงทุนแบบไหนค่ะ
อืม
ค่ะรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนก็แตกต่างกันไป
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณมนต์
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มากค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับเวลาเศรษฐกิจภาคเช้า
ค่ะ
10 นาฬิกานะคะเรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ